สวัสดีค่ะ มื้อนี้ ไปตลาดได้บักกะทกรกมา หน่วยใหญ่เลยค่ะ แซ่บ เป็นตาแซ่บ กำลังเป็นแบบ โอ้ คือสิแบบ ส้ม แล้วก็ได้ บักข้าวเม่ามา บัก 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 บักเม่าน้อยค่ะ นี่ สิมาเอามาใส่ อันนี้พริกเกลือ ก็เลยคิดว่า ตักใส่น้ำปลาร้านำ แซ่บแซ่บเด้อค่ะ แก้ง่วงตอนบ่ายนำกัน ถ้าซื้ออยู่ในแม็คโครกิโลหนึ่งหลายตังเลยค่ะนี่ แต่นี่ไปตลาดสดมาเพิ่น เพิ่นเก็บมาใหม่ใหม่สดสดเลยค่ะ ถุงบักใหญ่เลยได้ประมาณสิบกว่าหน่วย ก็เลยถามเพิ่นว่าเฮ็ดถุงเท่าใดจ้าว่าซั้น เพิ่นบอกว่าซาวบาทซื้อแม่แหน่ว่าซั้น ก็เลยซื้อมา เพราะว่ามักกิน ที่แรกว่าจะเอามาคั้นน้ำอะค่ะ แต่ว่ากินเป็นแบบกินส้มดีกว่า เดี๋ยวสิลองมาปรุงเบิ่ง ได้มาแล้ว เดี๋ยวจะชิมเบิ่งก่อนว่ามันนัวมันนั่นบ่ เพราะว่าว่าสิใส่พริกสดเติมลงไปนำ พริกสดมันบ่ เอ๊ย พริกป่นค่ะ พริกป่นหมดพอดี มีเกลือแก้วก็เลยใส่เกลือแก้วลองเบิ่งก่อน ชิมเบิ่งก่อน โอ้ น้ำลายแตก อืม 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 ใส่ปลาแดกลงไปจักหน่อย แซ่บแล้วค่ะ แซ่บแล้ว กินนำกันบ่ แซ่บเดะเนี่ย อืม แก้ง่วงเด้อค่ะ แก้ง่วงได้ดีขนาดเลย